วันนี้ก็ไปตลาดเนาะ ก็ได้ข้าวผัดกุ้งเนาะทุกคน ทำเอง ซื้อกุ้งมาเนาะ นี่อยากกิน แล้วก็ใส่หมูด้วย แต่เราไม่ใส่ไข่นะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบไข่ ข้าวผัดกุ้งอร่อยๆ ว่าจะไปซื้อกุ้ง วันนี้ก็เลยเจอกุ้งก็เหลือทุเรียน ทุเรียนมันแพงมาก วันนี้ไม่มี เอาไปให้ตาคั่วกินด้วย คิดฮอดบักคอปเตอร์ มันมักกินข้าวผัด แต่เวลาเฮาเฮ็ดมันก็บ่กิน มันมักไปซื้อกิน ไอ้สมมันน่ะไปอยู่ มันมักไปซื้อเขากินนะ ถ้าซื้อเขากินมันกินเบิดเลยทั้งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวคันเฮาเฮ็ดมันก็บ่กิน แต่มันมักไปซื้อเขากิน เฮาแกะกุ้งบ่เป็น ใส่จั่งซี้แล้วค่อยแกะกิน แซ่บอยู่ดอก แล้วเฮาแกะเอา ฮะ ส่วนใหญ่เงินก็จะหมดไปกับอาหารการกิน อยากกินอะไรก็ซื้อ ไม่เล่นหวย ไม่เล่นไพ่ ไม่เล่นการพนัน ช้อปปิ้งก็ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเสื้อผ้าที่มีอยู่ใส่ชาตินี้ยัน 10 ชาติก็ยังไม่หมด พวกที่ยังไม่ใส่ก็มี เนาะ เดี๋ยวเอาพริกน้ำปลาแล้วก็มะนาวมาบีบแป๊บนึง โอเค ข้าวผัดกุ้งอร่อยมาก ทำเอง ไม่ใส่ไข่เพราะว่าไม่ชอบไข่ โอเค ใส่มะนาวแล้วก็พริกก่อน โอเคค่ะ มาเด้อพี่น้อง เป็นคนที่ไม่ชอบกินไข่อะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะทุกคน เราก็จะเหลือไว้กินตอนเที่ยง เพราะว่ามันเยอะมาก <coughs> ข้าวผัดจานนี้ก็สิประมาณ กุ้งหมูเนาะ 70 80 100 ดอก คือพิเศษอะ เต็มจานอะ เพราะว่าปกติอาหารตามสั่งก็ 50 ละ ไหนจะกุ้งไหนจะหมูอีก อันนี้ไม่ไข่เพราะว่าไม่ชอบ มา แกะกุ้งไม่เป็น กัดกินเอา
ส่งเสริมจินตนาการด้วยการลดเวลา
เงินส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับอาหาร เพราะเป็นคนที่แบบชอบกิน ถึงได้อ้วนอย่างนี้ไง มาทุกคน มาพี่น้อง เลียหมา หมากินอะไรอะ ต้มหมู ซื้อหมูกับกุ้งมา พอดีข้าวเหลือเมื่อวาน โอเค ปลาบู่มาแล้วลูก มา มากินหมู ปลาบู่มา ดูปลาบู่ด้วยมา เอาหมูมาให้ ต้มหมูให้ด้วย นี่นะทุกคน อร่อยมาก กินกับต้นหอมผักชี ใส่พริกไทยนิดนึงหอม โอเค หอมเพราะว่าไม่มีไข่ มีแต่กุ้ง